ถ้าเราดูภาษากายของทั้ง 3 คนเราตัดสหรัฐกับจีนไปก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูที่ออกจอเนี่ยนะถ้าเรามีภาพเราขึ้นมานะเมื่อวานนี้นะฮะ คุณอันวาของมาเลเซีย ฮุนมาเน็ตของกัมพูชา คุณภูมิธรรมของไทย คนอ่านภาษากายเยอะมากว่าทั้ง 3 ท่านหน้าตาเป็นยังไง มือไม้อยู่ตรงไหนวิธีการพูดการออกเสียงเป็นยังไงถ้อยแถลงเป็นยังไง หลังแถลงเสร็จ
อืม
ใครเดินไปก่อน ใครยังอยู่ใครกอดกับใคร คนวิเคราะห์ไปต่างๆนานาอยากทราบมุมมองทั้งสองท่านคุณมาริกาว่าไง
อืม คนที่ได้ซีนที่สุดคืออันวา
ใช่
คนที่ประสบความสำเร็จเรื่องนี้ที่สุดคืออันวา อันวาได้ประโยชน์ที่สุด อันที่สองก็คือคุณภูมิธรรมนี่โดนอันวามัดมือชกจับ ดึงมาจับมือ
ตอนจับมือหน่อยฮะ
ค่ะ อันที่สามก็คือนะคะ เนี่ยเดี๋ยวลากโดนลากมาเลย แล้วคนที่ทำหน้าเจียมเจียมที่สุดคือผู้นำของฉันดูสินะ และขณะเดียวกันเนี่ยอีตอนจับมือคนที่แอบยิ้มมุมปากกระหยิ่มมานิดนึง
ฮะฮะฮะ
คือคุณฮุนมาเน็ต เหมือนมีอะไรเงื่อนงำซ่อนอยู่ในใจเหมือนกูจับมือมึงแล้วพ่อกูบัญชาการข้างหลังอยู่ คือคนที่ดูเจ้าเล่ห์เนี่ยคุณเห็นไหมฮุนมาเน็ต ไม่สบตาด้วยแล้วก็มีกระหยิ่มนิดนึง
เขากลัวตกเวทีหรือเปล่าเมื่อกี้เขาหันไปมองพื้น <laughs> เนี่ยเมื่อ
เนี่
อาจ
กี้ก็
ยคุณดู
จะเป็นจังหวะขยับถอยหลังไม่ได้ตั้งใจเฉย
คุณดูเขาจะมีความน่ะนะคะมีอะไรอยู่ในใจนิดนึงเนี่ยฮุนมาเน็ตมีอะไรอยู่ในใจส่วนคุณภูมิธรรมก็คือว่ากูทำอะไรลงไปวะ
นี่ นี่อ่านใจเขาเลยเนี่ย
นี่ กูทำอะไรลงไปวะนี่กูจะโดนด่าไหมเนี่ย
อ๋อคุณช่อนะครับมองยังไงเพราะว่าจริงๆมีภาพหลังจากนี้อีกที่เหมือนกับคุณภูมิธรรมเนี่ยออกไปก่อนแล้วอันวากับคุณมาเน็ตเนี่ยเขาก็เหมือนกอดคอคุยกันกระหนุงกระหนิง
คืออันนี้นะ
อันนี้นี่ช็อตนี้
อย่าคือดิฉันเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงมากที่จะวิจารณ์รัฐบาลอย่างที่บอกว่าเป็นรัฐบาลของเราอะ
ครับ
ไปเจรจากับ counterpart คือประเทศที่เป็นคู่ขัดแย้งกันเนี่ย เราก็ไม่อยากที่จะว่าร้ายหรือวิจารณ์ว่าการทำงานของรัฐบาลเราไม่ดีใช่ไหมคะเอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อคิดเห็นของดิฉันจะพยายามพูดอย่างระมัดระวังนะ
ครับ
คือการที่คุณภูมิธรรมแถลงสั้นห้วนแล้วก็มีท่าทีกระอักกระอ่วนในการถ่ายรูปเนี่ยนี่ดิฉันเห็นด้วยกับคุณมาริกาคือเอาว่าดูกระอักกระอ่วนอะดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
คุณให้ตัดความเป็นคนไทยแล้วคุณลองจินตนาการว่าสมมุติคุณเป็นคนแคนาดาคุณเป็นคนอินเดียอันที่แบบไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแล้วก็เปิดดูข่าว
ครับ
CNN เนี่ยแล้วก็เห็นซีนนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเหมือนอะไรรู้ไหม
ฮะ
เหมือนเราอะเป็นคนไปรุกรานเขาแล้วถูกบังคับให้มาเจรจาหยุดยิง
อืม
นึก
อ๋อด้วย
นี่ไง
ภาพออกไหม
ท่าทีใช่ไหม
ด้วยท่าทีอะ
ใช่ ถูกต้องชอบพูดถูก
นะทุกคนใจเย็นๆนะคะดิฉันไม่ได้ว่าอะไรเรารู้กันอยู่แล้วเพราะเราเป็นคนไทย
อืม
แต่ภาพที่ออกมา
แต่ ให้คุณลองจินตนาการว่าสมมติคุณเป็นคนสวิสเงี้ยคุณเป็นคนนอร์เวย์อย่างเงี้ยที่แบบคุณตามข่าวแบบล่าสุดอะเพิ่งจะมารู้ข่าวนี้เมื่อวานแล้วก็อุ๊ยวันนี้เขาเจรจาหยุดยิงกันเนี่ย
ใช่
แล้วเปิดมาดู
เปิดมาดูเนี่ย
ใช่เหมือนเราเป็นผู้ลุกลานอ่ะ
คือเราเหมือนกับแบบ
เหมือนบังคับว่ามึงหยุดยิงนะอย่างเงี้ย
เราไม่เต็มใจ หยุดยิงส่วนฮุนมาเน็ต ที่ฉันบอก3นาที 50ของเขาอะ3นาทีไม่ได้ทำตัวเป็นเหยื่อด้วยซ้ำ
ทำตัวเป็นเหยื่อ
อา
ทำตัวเหมือนคนที่
โดนลุกลาน
ริเริ่มการเจรจาหยุดยิงเพราะเป็นสมาชิกที่ดีของประชาคมโลก
อ๋อ อ
นึกออกไหม
และฉันเป็นคนประสานงานกับอเมริกานะ
ม เหมือนเป็นอย่างนั้นไป
อะไรอย่างนั้นเหมือนเป็นอย่างนั้นซึ่งไม่ใช่ใช่ไหมคะแบบไม่ใช่กัมพูชาประสานไปแน่ๆเรื่องนี้นะคะ
อืมๆ ครับ
แต่ว่าภาพมันออกมาเนี่ยเป็นแบบนั้นคือการสื่อสารและภาษากายแล้วก็แถลงเหล่านี้เนี่ยมันจึงสำคัญแล้วที่ดิฉันเติมอีกนิดนึงแล้วกันไม่เกี่ยวกับภาพที่การประชุมแล้วแต่แถลงของคุณภูมิธรรม
อืม ครับ
หลังจากการประชุมเสร็จสิ้น ข้อสังเกตของดิฉันคือ และเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณภูมิธรรมดูอึดอัดในการประชุมนี้ดิฉันคิดว่าคุณภูมิธรรมไม่มั่นใจเลย
อืม ครับ
ไม่มั่นใจเลยแล้วพยายามเอาหลังพิงกองทัพเห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ยที่ตอบคำถามนักข่าวบอกว่าก็เงื่อนไขที่ผมว่าไปเจรจาก็เงื่อนไขจากกองทัพผมรับไปจากกองทัพซึ่งในความเป็นจริงรัฐบาลไม่พูดรัฐบาลต้อง
อ๋อ ครับๆ อืม
ใช่
เป็นคนคุมเกมสิคะคุณจะไปบอกนักข่าวว่าคุณรับเงื่อนแม้ว่าจะเป็นจริงอะนะ
ถึงแม้จะเป็นจริง
อืมๆๆ
แม้ว่าจะเป็นจริงนะ
แต่การพูดถูกไหมครับ
แต่การพูดมันไม่ควรพูดแบบนั้นว่าผมรับไปจากกองทัพคือคุณเป็น messenger หรอรับไปจากกองทัพแล้วก็ไปเจรจาเฮ้ยคุณเป็นนายกอยู่ไม่ใช่หรอตอนนี้คุณเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแต่ทำไมคุณภูมิธรรมต้องพูดแบบนั้นดิฉันคิดว่าคุณภูมิธรรมอะ
อืมๆ
ไม่มั่นใจแล้วก็พยายามพิงกองทัพว่าเฮ้ยที่ฉันไปเจรจาเนี่ยกองทัพอนุมัติมาแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วก็พูดย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ข้อเสนออะไรต่างๆเนี่ยกองทัพเห็นด้วยเมื่อวานนี้หลังจากที่แถลงเสร็จอะดิฉันจำได้เลยดิฉันติดใจประโยคนี้บอกว่ากองทัพก็เห็นด้วยในการหยุดยิง
อืม
ดิฉันไม่ติดใจดิฉันเชื่อว่ากองทัพอะเขาทราบดีคือยุทธการเขามีขอบเขตจำกัดอยู่แล้วไม่ กองทัพคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าไอ้การรบชิงบ้านชิงเมืองเนี่ยไม่มีอยู่จริงใช่ไหมคะเขาก็รบตามยุทธการจำกัดของเขาอยู่แล้วแต่การที่คุณภูมิธรรมต้องพูดว่าไปเจรจาอยู่เนี่ยกองทัพเห็นด้วย
อืมๆๆ
คือกองทัพไม่สามารถมีความเห็นด้วยหรือไม่
แปลว่า
อย่างไล่ถูกต้อง
เห็นด้วยในเรื่องนี้ได้
อ๋อ
แม้ว่าในความเป็นจริงอาจจะคุยกันแล้ว
อ
ใช่
ในสมชหรือในอะไรก็ตามคุย
าๆๆ
ใช่
กันหลังไมค์เข้าใจได้ว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอเคนะ
แต่จะมาพูดแบบนี้
จบ แต่จะมาพูดแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้มันเป็นการเหมือนเปิดเผยอะว่ากองทัพฉันก็เหนื่อยล้าแล้วนะฉันก็หยุดยิงได้นะกองทัพบอกจะหยุดคือทำให้เขาประเมินเราได้ว่าทหารเราอ่อนแอหรือยัง
อา อ๋อๆๆๆ อ๋อถ้าเขาฟังอยู่อย่างงี้
ถ้าเขาฟังอยู่
อืมซึ่งเขาฟังอยู่แล้ว
เขาฟังอยู่แล้ว
เขาฟังอยู่แล้วแต่อย่างนี้ค่ะ
<laughs> เขาฟังอยู่แล้ว อา
พอเป็นแบบนี้มันถึงได้รวบรวมออกมาทั้งหมดปฏิติประต่อเป็นภาษากายที่เกิดขึ้นในการเจรจาก็คือว่า
อืมๆ
รัฐบาลเองเนี่ยรู้อยู่ว่า จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน
ครับ
แล้วก็วันนี้คอมเมนต์ในรายการดิฉันไม่ได้ดูนะแต่ดิฉันเชื่อมั่นได้ว่าประชาชนจำนวนมากสนับสนุนคุณมัลลิกามากกว่าดิฉันแน่นอนคืออยากให้รบต่อ
ครับ
แล้วคุณภูมิธรรมอาจจะรู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่าจะโดนด่าคือแบบไปเจรจาหยุดยิงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจและนี่คืออาการของรัฐบาลที่สูญเสียความชอบธรรมและความเชื่อมั่นจากประชาชนคือล้มละลายทางการเมืองไปแล้ว
อ๋อ
นิดเดียวนะพี่ไม่ได้อยากให้ลบต่อนะช่อ
อืม
ไม่ได้อยากให้ลบต่อการเจรจาดีที่สุดสันติภาพคือโอเคแต่ขณะเดียวกันเรายอมรับนิดนึงว่าเขาไม่หยุด
อืม
แล้วเราจะหยุดได้อย่างไร แล้วเราจะป้องกันชีวิตและทรัพย์สินประชาชนได้อย่างไร
โอเค
อันนี้ต่างหากที่เป็นหลัก
อืมอืม
และสิ่งที่นิดเดียวก็
โอเค
อืม
คือว่าหลักสากลของสากลที่สุดในโลกนี้ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดเขาไม่แพ้เขาไม่มีทางเจรจาหรอก หรือร้องขอให้คนมาช่วยเจรจาหรอก1,000%
อืม
เนี่ยอันนี้คือหลักของความเป็นสากลแค่นั้นเอง
ครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ